안녕하세요 กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวแผนที่ที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมซึ่งมีแผนที่ที่มีชื่อว่า ร้านขนมเนาะ ก่อนอื่นเลยเราไปทราบข้อมูลแผนที่นี้กันเบื้องต้นนะครับแผนที่นี้เราจะต้องเก็บสะสมลูกกวาดสีทองนะครับผมให้ครบ5ลูกเนาะถ้าใครมีลูกกวาดเยอะกว่าตอนจบเกมนะครับผมก็ถือว่าชนะไปเลยเนาะแล้วก็นะครับผมทุกๆ1ลูกในการสะสมนะครับผมจะเพิ่มเมืองแพงของเราคูณ1ตอนแรกเมืองของเราคูณ1ใช่ไหมเก็บมาอีกลูกนึงก็กลายเป็นคูณ2เก็บมาอีกลูกนึงก็กลายเป็นคูณ3นะครับผมซึ่งลูกกวาดทั้งหมดเนี้ยเราสามารถหาได้จากการก่อสร้างแลนด์มาร์คบนพื้นที่ต่างๆนะครับผมมันจะมีลูกกวาดอยู่เนาะแต่ละอันเนาะแต่ลูกกวาดสีทองนะครับผมเขาจะไม่บอกว่าอยู่ไหนจนกว่าจะถึง turn ที่2นะครับผมมันจะมีประกาศบอกว่าเฮ้ยลูกกวาดอยู่ตรงนี้นะมาสร้างแลนด์มาร์คตรงนี้สิเราจะได้ลูกกวาดสีทองไปนะครับประมาณนี้เนาะอย่างน้อยเราถ้าเราไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเราก็ก่อสร้างแลนด์มาร์คไปมั่วซั่วถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ลูกกวาดสีทองมาแต่ถ้าเราโชคร้ายเราก็ได้ลูกกวาดสีเงินนะครับผมและลูกกวาดสีเงินไม่มีผลอะไรสักหนึ่งอย่างเนาะจะมีผลก็ต่อเมื่ออันสุดท้ายนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราทอยเต๋าผ่านศัตรูหรือว่าเดินผ่านศัตรูหรือว่าขี่รถผ่านศัตรูหรือว่าทำอะไรผ่านศัตรูก็ตามนะครับผมเราจะขโมย candy ของเขามาเนาะลูกกวาดของเขามานะครับผมโอเคประมาณนั้นแล้วก็จะมีข้อแม้อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเล่น2คนเราสามารถขโมยได้1ครั้งต่อ1 turn เนาะถ้าเกิดว่าเล่น2คนขึ้นไปนะครับผมก็คือเล่น4คนเราสามารถขโมยได้2อันต่อ1 turn ประมาณนี้เนาะส่วนตัวละครที่ลุงจะเอาไปเล่นในด่านนี้นะครับผมนั่นก็คือน้องบิสกิตคนนี้นี่เองเพราะว่าน้องบิสกิตสามารถก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ไวมากนะครับผมยิ่งก่อสร้างแลนด์มาร์คได้เยอะยิ่งมีสิทธิ์ที่จะได้ลูกกวาดสีทองเยอะเนาะโอเคเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าด่านนี้จะสนุกหรือไม่ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องยอนฮีเนาะเป็นตัวละครที่ป้ายสีเก่งมากนะครับผม เอาละเราต้องตามหา candy นะครับผมให้ครบ5ลูกให้จนได้
모두 부서질게.
แต่อย่างที่บอกนะครับผมว่าน้องยอนฮีทอยเบิ้ลเก่งดังนั้นอ่ะเขาทอยได้ไกลนะครับผมถ้าเขาทอยได้ไกลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ เดินผ่านตัวเราแล้วขโมย candy ของเราไปได้เนาะ แลนด์มาร์คแรกที่เขาสร้างนะครับผมเป็น candy สีเงินทั้ง2อันเลย แล้วก็ปึ๊บ warp แถวหรือไม่ โอเค warp แถวนะครับผมเรียบร้อย เรา ไม่ต้องเลือกนะครับผมเพราะว่าเราจะวนหลายๆครั้งหน่อยเนาะเบิ้ล2ครับ โอเคแล้วก็วนนะครับผม อันนี้คือเราขโมย candy เข้ามาเนาะ โอเคเราก่อสร้างนะครับผมเรามี candy 3ที่แล้วแต่ candy ทุกที่ของเรา ไม่มีเลยนะครับผมไม่มี candy สีทองเลย วาร์ปมาตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ลุงก็นึกว่า candy สีเงินไม่มีประโยชน์อะไร มีประโยชน์นะครับผม พอเรามี candy สีเงิน เมืองของเราก็แพงขึ้น คูณคูณขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อ โอเค candy สีเงินเหมือนกับ candy สีทองนะครับ ในเรื่องของการคูณเงินเนาะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการชนะ candy สีทองมีค่ามากกว่านะครับผม งงไหมเนี่ย <laughs> ไม่งงนะขอบคุณที่ไม่งงนะครับผม ขอบคุณที่ไม่งงกันนะ ทอย7นะครับผม แล้วก็มาซื้อเมืองเขาตรงนี้ เอ้ย ได้5ด้วย เสียดายจัง เมืองผุดอีกนะครับผม เมืองเขาก็ผุด นี่ไง candy สีทองมาละ1ชิ้น เขาขโมยต้องเป็นการขโมย candy แรกของเราเนาะ อันที่เราได้อันแรกนะครับผม มันจะขโมยแค่อันแรกนะ ไม่ได้ขโมยแบบอันสุดท้ายนะครับผม ก็ถือว่าดี <laughs> เพราะว่าเราได้สีทองเพิ่งได้สีทองมาเมื่อกี้เลยไง แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะขโมยของเราไปเลยอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ได้ปะ โอ้โห สีเงินหมดเลยอะทำไงดี หรือว่าเราต้องรีบชนะวิก ใช่ไหม เราต้องรีบชนะวิกไหม เพราะว่าตอนเนี้ยเรามีสีทอง1อันนะครับผม ต้องรีบแล้วล่ะ ต้องรีบแล้วล่ะ โอเค เดินผ่านตัวเขา แล้วก็ทำยังไงดีนะ วาร์ปมาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็กดซื้อไปนะครับผม ปึ๊บ โอเควันนี้ไง เนี่ย turn ที่2นะครับผม เขาจะประกาศว่า candy สีทองอยู่ตรงไหนเนาะ ให้เราไปเก็บนะครับ อ๋อ ตอนนี้เรามี candy สีทอง2อันแล้วนี่ แต่ถ้าเขาเดินผ่านตัวเรานะครับผม เขาก็จะขโมยอันแรกของเราไป เขาไม่เดินผ่านนะครับผม ก็ถือว่าขอบคุณมาก รักนะจุ๊บจุ๊บ อยากดูว่าถ้าเราเก็บ candy สีทองอีก1อันน่ะ มันจะขยับยังไง ไอ้ตรงเนี้ย ลองเก็บดูนะ จะลองเก็บได้ไหม ดูก่อน โอ้ย ลองเก็บไม่ได้ด้วย มาตรงนี้ครับ เพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์กเนาะ ดังนั้นเราต้อง recharge ก่อนนะครับผม อันดับแรก แล้วก็น่าจะต้องทอย5ปิ้ว โอเค ทอย5ได้3นะครับผม จะถามว่าจะวนไหม ก็วนอยู่ดีนะครับ ปึ๊บ candy อะไร candy สีเงินที่เขาได้มา โอเค candy สีทองจะไม่โดนผลัก ดังนั้นเดี๋ยวก่อนนะ เขาขโมย อุ้ย ตายละ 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 candy เราทำไงดี โอ้โหไม่ดีแน่นะครับผมแบบนี้ไม่ดีแน่ ต้องบิสกิตทำอะไรสักอย่างดิ อุ้ย เหลืออีกอันเดียวเองอ่ะ เอ้ยไม่ได้แล้วต้องไปขโมยแล้วนะครับผม
12.
อย่างนี้ต้องขโมยอย่างนี้ต้องขโมยขโมยก่อน warp มาเมืองของเราเมืองนี้ โอเค recharge ครับผม recharge เสร็จ ทอย12ขโมยโอ้โหขโมยสีเงินมาด้วย
12.
ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี อยากได้12อีกครั้งอะแต่3ได้ไหม เอ้ยเครียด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 ทอย5ก็แล้วกัน1 3 4 5นะครับผม เมืองผุด เมืองผุดก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดีน่ะ โอ้ยแพ้แล้ว candy เขาครบแล้วครับผม เขาครบได้ไงอ่ะ candy เขาครบได้ไงวะ เขายังไม่ได้เดินผ่านตัวเราเลย อ๋อ candy มันมี7อันนะครับผม candy สีทองโอเคเข้าใจละ มาตาที่2นะครับผมตอนนี้เราก็น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะสำหรับการเล่นนะครับมาเจอกับน้อง ยูน ชื่ออะไรนะ <laughs> ยูนอะไรนะยูนรังนะครับผมเป็นตัวธรรมดาด้วย อันเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันมี candy 7อันเนาะ candy สีทองนะครับผมถ้าเราสะสมครบ5อันเราก็คือชนะไปเลยเมื่อกี้ที่เขาชนะก็คือเมืองผุดเขาอ่ะไปตรงกับ candy สีทองพอดีเนาะเขาก็เลยสะสมครบ5อันนะครับผม ตามนี้ ลุงก็ไม่เคยเจอยุนลังเนาะตั้งแต่เล่นน้องบิสกิตมานะครับผมอันนี้คือครั้งแรก รถไถน่าจะไถหลุมดำเขาไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่ติดอยู่กับพื้นที่อะเนาะ ลองดูไหม ไม่ลองดีกว่า <laughs> ไม่ลองไม่ลองใครจะไปลองปะโถ โอเคเขามี candy สีทอง1อันแล้วนะครับผม เราผ่านตัวเขาแฟบขโมยมา1อัน ขอบคุณครับ แล้วก็ น่าจะต้องทอยเบิ้ล2ทอยทำไมไม่รู้นะครับผม แต่คิดว่าปลอดภัยก็เลยทอยไว้ก่อน แล้วก็ว้ามาตรงนี้เราขอวิกเมืองนี้ก่อนกันแล้วกันเราจะได้ไปสีเมืองอื่นง่ายๆนะครับผม โอเคเมืองผุด ไม่มีสีทองเลย ให้ตายเถอะ ทอยขี้ไปเลยนะครับผม ไม่ยกเว้นข้ามทางแต่น่าจะ มีป้ายสีอยู่ อ้าวป้องกัน อ๋อ โล่สามารถป้องกันได้นะครับผม โล่ที่ชาร์จโล่สามารถป้องกันความสามารถของน้องยุนลังได้เนาะ
12
ก็ เก๋ไปอีกแบบ <laughs> อะไรคือเก๋ไปอีกแบบ ก็ดีไปอีกแบบนะครับผม ทอยดิ ขโมยปะ
달 성공!
อ้าว
턴!
อ๋อ แสดงว่า1การทอย สามารถขโมยได้1ลูกเหรอ เพราะเมื่อกี้เขาทอยเข้าทอยออกอะ
이럴 수가. 원 하는 도 구를 선택 하세요.
ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อ งั้นเราก็ บินผ่านตัวเขาไปเลยเหรอ แบบนี้เหรอ
강탈 성공! 획득 성공!
ฮะ ฮะ
획득 성공!
ฮะ <laughs> สงสัย อีกรอบนึง แล้วก็ขโมยของเขามาเลยเงี้ยเหรอ
12.
อ๋อ ไม่ขโมย
방어 카 드를 사용할까요? 방어 카드 사용!
โอเค ใช้ไปนะครับผม กดซะ
이럴 수가.
แล้วก็น่าจะต้อง ทอย 12 นะครับผม
더블
โอเค
12.
เมื่อกี้ลองเฉยๆว่าเดินผ่านตัวเขาจะขโมยอีกไหม แต่เมื่อกี้มันขโมยได้2ลูกเนาะ
유레카!
Double เล่น2คนขโมยได้2รอบ หรือว่าเล่น4คนขโมยได้1รอบ
달 성공!
<laughs> ลุงจะแพ้แล้ว เจ้าคนใจร้าย แพ้แล้วเนี่ย
10.
โอเค กำลังสับสนนิดหน่อยนะครับผม ว่ามันขโมยยังไงกันแน่
아, 운이 없었네요.
แพ้น้องไป บ๊ายบายนะน้องนะ บ๊ายบาย ตาต่อไปนะครับผม เราก็มาเจอสายล้มอย่างน้อง
주사위 던 질 순서를 정 합니다.
มีนาเนาะเหมาะกับด่านนี้มากเลยนะครับผมที่ค่าผ่านทางแพงๆ เพียงแค่สะสม candy ค่าผ่านทางก็คูณ 6 แล้วอ่ะโอ้โห
이 에요. 제일 먼저 시작하 세요.
ดูน้องทำ ส่วนมากทุกคนเอา
4
เดินหน้าถอยหลังมาหมดเลยเนาะ แล้วลุงทำไมไม่เอามาบ้างล่ะ นั่นน่ะสิ ทำไมกันนะ
더블 2
ทำไมกันนะลุงยังไม่วนนะครับผม เพราะว่าเขามีความสามารถในการ ยึดเมืองของเราอยู่เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราสร้างสามหลังแล้ววนไปอ่ะ เราจะไม่ได้ก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับผม เพราะว่าเขาจะยึด กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม โอเค จบ turn ดูสิเขาจะทำอะไรเราบ้าง เขาทอย12นะครับผม แล้วก็ว้ามาตรงนั้นเนาะ โอเคกดก่อสร้างไปได้ candy สีเงินนะครับผม แล้วก็กด12ต่อยเราพรึบ แล้วก็ได้ candy สีเงินอีกรอบ อ่าฮะ แล้วก็9นะครับผม แล้วก็เด้ง แล้วก็ได้ candy สีทองแล้วนะครับผมตอนนี้ น้องเป็น candy สีทองเรียบร้อย แล้วก็ทอย7เดินผ่านตัวเขาขโมย candy สีเงินมานะครับผมแล้วก็วน ลุงคิดว่าน่าจะจำเป็นนะครับผมจำเป็นที่จะต้อง ใช้เดินหน้าถอยหลังเนาะในการขโมย candy เขา เพราะว่าอย่างนี้มันไม่ขโมยไง ตอนเนี้ยมันไม่ขโมย เนี่ยกว่าจะขโมยได้นะครับผมนานมาก โอเคเมืองผุด candy มีอย่างละหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเราเดินผ่านตัวเขาได้นะครับผมเราก็จะขโมย candy ของเขามาอีกหนึ่ง เฮ้ยหัวเราะแบบชั่วร้ายทำไม12แต่เขาก็เล็งที่จะล้มเราอะตอนเนี้ย เฮ้ยทำยังไงดีเขาน่ากลัวจังเลยครับ โอเควาร์ปเนาะลงเมืองตัวเองสักเมืองหนึ่ง อ่าฮะโอ้ย candy อยู่ตรงนี้ทำยังไงทำยังไงทำยังไงดีนะ อยากได้ candy แต่เงาเขาก็อยากทำลายนะครับผมดังนั้นเราวนมาเมืองของเราก่อนเพราะว่าเราต้อง recharge ก่อนเนาะ recharge ความสามารถรถครับผมขอบคุณครับ แล้วเราก็จะ ทอย12ผ่านตัวเขาแล้วขโมย candy สีทองมาเป็นของเรา1ชิ้น อ่าฮะ แล้วเราก็จะวนนะครับผมอีกหนึ่งรอบ เราได้ candy สีทองมา น้อยนิดนะครับผม แล้วก็ทอย12แล้วเดี๋ยวเราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมเราจะอยู่ตรงนี้แหละแล้วเราก็จะทอย7เนาะ ไม่7ก็9ได้หมด โอเคได้7นะครับผมแล้วก็วนเลยแต่ข้อเสียของเราก็คือเราอยู่ข้างหน้าเขา <laughs> เราอยู่ข้างหน้าเขาดังนั้นเขาผ่านตัวเราแล้วขโมย candy ของเราไปได้เลยนะครับผม แย่จัง12ครับ ไป candy ของเราไปนู่นแล้ว โอเค แล้วก็อยากใส่โดรนในประเทศจังเลยอะ เขามาอีกรอบครับผม candy ของเราไปแล้ว2รอบ เฮ้ยเสียใจนะเนี่ยเสียใจนะอยู่ๆที่ candy หายไปแบบเนี้ย
2
เอ้ยจะร้องไห้ เอา candy คืนมา เอา candy ของเราคืนมานะ อย่าลืมเก็บ recharge ด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวตายเนาะ โอเคแล้วก็ ทอย12นะครับผม โอเคทอย12ขโมย candy นะครับผม แต่ปรากฏว่าเป็น candy เงิน ทำยังไงดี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 ช่วยคิดหน่อยครับ
7
เดินหน้าถอยหลังสำคัญมากเลยอ่ะ เฮ้ย โอเค แล้วก็ ก่อสร้างตรงนี้ครับผม โอ้ยเขาเมืองผุดดีจังเลยอ่ะเมืองผุดเมืองที่แบบ
10
เมืองที่ เออหือไม่ เราเหลือ candy อีกแค่อันเดียวเองครับ ขอทำลายเมืองเขาก่อนนะ ทำลายไปซะ นี่เน่และเดินผ่านตัวเขาด้วย candy เจ้าต้องตกเป็นของข้าเข้าใจไหม recharge เสร็จครับผม warp มาตรงนี้ เอาเมืองของเราตรงนี้อ้าวกดผิดกดตรงนี้เมืองของเราตรงนี้ แล้วก็วน แบบนี้ แล้วก็กดซื้อไปแบบนี้ อ่าฮะ แล้วเราก็เดินผ่านตัวเขาอีกหนึ่งรอบเพื่อขโมย candy สีทองชิ้นสุดท้าย
12
ฟลุปโอ้โหชนะไปแล้วนะครับผม5-0เล่นยากจังเลยอะ <laughs> เล่นยากมากๆเลยอะ ในตาสุดท้ายนะครับผม
주사위 던진 순서로 정합니다.
เดี๋ยว
처음이에요. 제일 먼저 시작하세 요.
เดี๋ยวก่อน
모두의 마블에 오신 걸 환영해요.
เฮ้ย หู สวยมาก น้องยูรัง ยูรังที่เป็น
2
เวอร์ชั่น Evolution ว้าว อย่างเท่ มีเมืองผุดด้วย มาดูความโหดของเวอร์ชันนี้กันนะครับผม เดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนว่าจะทำยังไงดีจะชนะเขาได้ยังไง <laughs> ตอนนี้ลุงจะชนะเขาได้ยังไงนะครับผม เบิ้ล2เนาะ recharge นะครับผม
2
recharge ไม่รีครับผม ทอย10แบบไม่เบิ้ลได้ปะ
10
ได้ครับผมแล้วก็มาลงเมืองสุดท้ายของเราเนาะ ตอนนี้เรามี candy 1อันแล้วนะครับผม โอ้ยแต่แทบไม่เป็นอันเล่น
더블
เพราะว่าเพิ่งเคยเจอนะเนี่ยตัวเนี้ย
12
โอเคแล้วก็10หรอ อ่ะ อุ้ยเป็นคนที่สุ่มหาทั้งสองอย่างด้วยอ่ะ ถือว่าเป็นคนรวยนะครับผม เป็นคนรวย เป็นคนรวยมาก ปิดทั้งจี้ใหม่ทั้งตัวใหม่แบบอีโวด้วยอ่ะ เฮ้ยเห็นแล้วก็อิจฉา เฮ้ยอิจฉาจังเลยครับ อ่ะไม่เป็นไรวนไป
My turn.
ขโมยเขาก็ ขโมยเขาก็ไม่ได้อะไรเนาะลืมไป ว่าเขานั้นไม่มี candy สี ทองเลยนะครับผม
특수 기능을 선택하세요.
ขโมยเพื่อ <laughs> นั่นแหละดิขโมยเพื่อ อ่ะตกเมืองเราก่อนก็แล้วกันอย่างน้อยเราก็ซื้อแลนด์มาร์กเนาะ เขาน่าจะบินมาเมืองนี้นะครับผมแล้วก็ทำการดูดเรา ทำการทำทุกอย่างทำให้เราแพ้ โอ้ยทำไม candy เขามี2อันแล้ววะ ร้ายกาจมากเลย เรา ได้ยัง recharge ยังไม่ได้แต่ตัวเขาก็อยากเดินผ่านนะครับผม มาเมืองนี้ก่อนนะฟรึบ โอเคไม่ได้ recharge อยู่ดี ช่างมันก่อน ทอย12ไปก่อน ทอย12เสร็จ ฮึบ ป้ายสีครับผม
선택하세요.
แล้วก็น่าจะต้องทำการ ลง land ของเราสักหนึ่ง land เพื่อ recharge ลง land ไม่รี ไม่มี recharge ตอนนี้ไม่มี recharge ทำยังไงดี มาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ ลงเมืองเขาตรงนี้
방어 카드를 사용할까요?
ฮะตอนนี้เมืองแพงคูณ6นะครับผมน่ากลัวมาก
도시를 인수했어요.
โอ้ยนี่ก็เมืองผุดเก่งแล้วเมืองผุดถูกเมืองด้วยนะ เป็นเมืองที่มี candy ด้วย โถ่เอ้ย โอเคแล้วก็ warp นะครับผม warp ไปตรงไหนดี warp ลงแล้วก็โอ้โหก่อสร้าง landmark อ่ะ โหแล้วก็ดูดเราอ่ะแล้วก็โหดูดิใส่ debuff ใส่เราด้วยอ่ะ ใจร้าย ไม่เคยเจอใครใจร้ายเท่าเธอมาก่อนเลยครับ เขาเดินผ่านตัวเราอีกหนึ่งครั้งเราก็ ซีมองเท่งแล้วเนาะ โอเค ยกเว้นข้ามมันทางไม่ออกหรอ ยกเว้นทำไมยกเว้นข้ามมันทางไม่ออกให้เราวะ โห เจอตัวใหญ่ใจต้องนิ่งแค่ไหนนะครับผม โอเค วาร์ปลงตรงนี้ เฮ้ยเขามีทอยถอยหลังไหมอ่ะ เขามีทอยถอยหลัง โหยสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลยครับ ทอย7โอเคได้9เนาะ ขโมย candy ของเขาครับผม แต่เขาเดินผ่านตัวเรา2รอบแบบปุ๊บปุ๊บเราก็ตายแล้วอ่ะเนาะ <laughs> เราก็ตายแบบตายจริงๆนะ โอเค โดนต่อยด้วย โอ้โห ดูดอีก โอ้ candy ไม่ โหดจังเลยตัวใหม่อ่ะ ตัวใหม่ที่ EVO อ่ะโหดมากเลยเนาะ เรามารีวิวอะไรเนี่ย <laughs> เรามารีวิวแผนที่ใหม่หรือว่าตัวใหม่นะครับผม โอเค มันช่างแตกต่างกับลองเล่นดูมากๆเลยเนาะ ก็ ถ้าจะเล่นน้องจริงๆอ่ะลุงคิดว่าหาตัวที่เป็น EVO อ่ะน่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวสุดท้ายอ่ะเนาะ หาที่เป็น EVO เหอะ เป็นแบบที่ถูกปลุกอ่ะ ก็ใครๆก็ฆ่าได้ง่ายๆทั้งนั้นอ่ะ ดูดิ เนี่ย สวยด้วยตัว EVO นะครับผม โหย อยากได้ แต่ต้องได้หมายเลข4มาก่อนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกัน หวังว่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนอยากดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมใครที่สุ่มน้องยุนรังยังไม่ได้ตัว EVO นะครับผมก็ยังเหลืออีเวนต์อีกตั้งหลายวันเนาะยังไม่ต้องยอมแพ้นะครับผมยังไงซะทุกวันเราก็จะได้ลูกบาศก์มาวันละ8ลูกนะครับผมก็เปิดไปเปิดของดองแล้วเอาของดองไปเปิดหานะครับผมก็น่าจะปิดแหละเนาะ โอเคไปแล้วครับผมวันนี้บ๊ายบายหวังว่าจะมีความสุขกันในด่านใหม่เนาะโอเค จุ๊บจุ๊บ